สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ แล้วก็มาอยู่ในงานเปิดตัวโทรศัพท์มือถือของทาง Nokia นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเปิดถึง 3 รุ่นด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูรุ่นแรกเลยต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ราคาถูกมาก แต่ว่ากลับเล่นได้ลื่นนะคะ อยู่ข้างหลังของแอมนี่เองตรงนี้เลย มี 2 สีด้วยกันนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นสี แดงกับสีน้ำเงิน มันจะออกสีแบบแดงส้มๆหน่อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็คือในรุ่น Nokia 1 นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เปิดราคามาเพียงแค่ 2,000 เดี๋ยวแอมถือให้ นี่ 2,740 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ Nokia ทำออกมาแล้วเล่นได้ลื่น เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Android Oreo Go Edition นะคะ ที่ปรับแต่ง ส่วนต่างๆข้างในเนี่ยทำให้มันเนี่ยใช้งานได้ลื่น แล้วก็มีแอปนะคะที่ออกแบบมาสำหรับ การเป็น Go Edition นั่นเองนะคะทำให้เครื่องตัวนี้เนี่ยใช้งานได้แบบโหลื่นมากๆ ตัวนี้สเปคนะคะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 4.5 นิ้วเนาะแล้วก็ให้แรมของเครื่องนี้มาอยู่ที่1 GB นะคะส่วน ROM อยู่ที่ 8 แล้วก็ CPU ของเครื่องนี้ใช้เป็น CPU จากทาง MediaTek นั่นเอง โดยหน้าตาของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นแบบนี้พกถือใช้งานสะดวกนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับสีน้ำเงินที่แอมบอกไปก็คือเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็บริเวณขอบของตัวเครื่องเนี่ยจะตัดด้วยสีขาว อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราให้ดูหน้าตากันหน่อย นี่มาอยู่กันที่ตัวสีแดงนะคะ ตัวนี้
แดงจัดอะ
แดงไหมแดงจัดเลย แดงส้มๆเลย
เปลี่ยนกรอบได้ด้วย
ตัวนี้เปลี่ยนกรอบได้ด้วยนะคะ แล้วก็สีสันสดใสนะคะเหมาะกับคนที่แบบว่าอุ๊ยอยากได้ Smartphone ที่ราคาไม่แพงไป แล้วก็เล่นเกมได้ไหมนี่ดูที่โปสเตอร์ได้เลยนะคะ เล่นเกมได้อย่างตัวเกม Loft เนี่ย เกมพวกเกม Loft นะคะ ทาง Nokia บอกว่าเล่นได้แน่นอนนะคะ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นสเปคเริ่มต้นภายในงานนี้ แต่ทีนี้เราจะมาดูที่ตัวต่อไปนั่นก็คือ Nokia 6 นั่นเอง อันนี้ก็คือรุ่นที่ 2 นะคะ ที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะคะ ปิดหน้าเราพอดีไหมวันนี้ เพราะหน้าเราใหญ่นะคะ อันนี้เป็น New Nokia 6 นะคะ ซึ่งจากที่ ในปีที่แล้วเนี่ย Nokia 6 ก็ขายดีไปแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ปีนี้ปี 2018 นะคะ มาพร้อมกับรุ่นใหม่นั่นก็คือ New Nokia 6 นั่นเอง ตัวนี้ขนาดหน้าจออยู่ที่ 5.5 นิ้วนะคะ นี่ หน้าจอตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยงามเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ด้านข้าง
โค้งด้วย
ใช
แต่ว่าทำไมถึงรู้ว่าโค้ง
่ ซูมเข้ามาให้ดู
ฟิล์มมันปิดไม่เต็มจอเป็น
ใช
2.5D นะ
่ ค่ะ แล้วก็ตัวเครื่องก็บาง
ขอบ สุดยอด
บาดมือนิดหน่อยนะคะ <chuckles> ใช่
ปัดจอ
แต่ว่าไม่เป็นไร เฮ้ย มันก็ถืออยู่ในมือได้โอเคนะคะ แต่ว่ามันมีความรู้สึกตรงขอบนิดนึงนะคะ
ขอบมันคมไปหน่อย
ใช่ คมไปนิดนึงนะ แล้วก็แต่ว่าถามว่าดีไซน์สวยไหม สวย
ดูแน่น
ใช่ดูแน่นแล้วก็ดูแข็งแรงตามสไตล์ของ
ใช่ไหม
Nokia เลย ตัวนี้ตัวเครื่องที่เราเห็นนะเป็นสีดำ แต่ว่าเครื่องที่จำหน่ายจริงๆ ในรุ่นที่เป็น New Nokia 6 เป็นสีน้ำเงิน ซึ่งจะอ่อนกว่านี้หน่อย ก็คือแบบเป็นสีกรมท่าแหละ จริงๆ คล้ายๆสีดำนะ แล้วก็กล้องหลังนะคะ เป็นกล้องเดี่ยว
ยาวมาก
ที่ ไม่เหมือนกล้องเดี่ยว นะคะเป็นกล้องเดี่ยวแต่ว่าก็คือการออกแบบดีไซน์ของเขาเนี่ยทำให้มันดูสวยขึ้นเนาะแล้วก็เหมือนแบบว่าทำให้ปุ่มสแกนลายนิ้วมือมันเลื่อนมาอยู่ในตำแหน่งที่พอดีกับการสแกนมากยิ่งขึ้นอย่างนี้นั่นเองนะคะก็จะสแกนแบบพอดีมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ
เข้าใจแล้ว แรกพี่นึกว่าใส่มาสี่กล้องข้างหลังอะ
เอ้ยมันก็ยาวไปเป็นแถวเลยงั้นไม่อันนี้ก็คือการออกแบบล่วงหน้าไว้ก่อนคือในอนาคตอาจจะได้เห็นกันอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มาดูสเปคของเครื่องนี้กันหน่อยนะคะสำหรับตัว
<laughs> มันยาวไปเนาะ
New Nokia 6 ตัวนี้นะคะใช้ CPU เป็น Snapdragon 630 นะคะแล้วก็เครื่องนี้ให้แรมมาอยู่ที่4 GB นะคะหน่วยความจำภายในนะคะอยู่ที่ 64 GB แล้วก็เป็น Pure Android เช่นเดียวกันนะคะมาพร้อมกับ Android Oreo นั่นเองนะคะตัวนี้ก็ใช้งานลื่นๆนะคะนี่หน้าตาก็
ถ่ายโบตี้ได้ด้วย
ใช่ เราขอแวะมาดูตัวกล้องกันนิดนึงนะคะก็คือจุดเด่นของ Nokia ต้องบอกว่าอันนี้คือจุดที่ต้องพูดถึงเลยนะเพราะว่ามันสามารถถ่ายโบตี้ได้นะคะซึ่งรุ่นอื่นเนี่ยเราก็ยังไม่
รุ่นที่แล้ว Nokia 6ตัวเก่าทำไม่ได้
ใช่ตัวนี้ก็ใส่มาให้ด้วยเพราะเขาบอกว่าตัวนี้คนชอบมากเขาก็เลยใส่มาให้ในรุ่นนี้อีกนะคะนี่
สามารถถ่ายสองหน้าหลังพร้อมกัน
จริงๆมันก็เหมาะกับเราแบบว่าเฮ้ยดูนั่นสิแล้วก็อยากมีหน้าเราไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะ
ไม่ต้องไปตัดต่อ
ไม่ต้องไปตัดต่อทีหลังเนาะนี่แล้วก็เกมที่ลงมาให้ในหน้าจอตรงนี้ก็เล่นได้สำหรับในเครื่องนี้นั่นเอง
เกมอะไรบ้างโอ้ PUBG Mobile ROV
นี่มี ROV มี PUBG นะคะ นี่ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็อย่างที่บอกไปก็คือ Nokia ทำออกมางานประกอบค่อนข้างดีแล้วก็สวยมากทุกรุ่นที่เปิดตัวในวันนี้แอมบอกเลยว่าแบบสวยหมดเลยทุกเครื่องเลย มาถึงรุ่นสุดท้ายนะคะในวันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหทำราคาออกมาได้ดีเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นรุ่นท็อปสุดของงานนี้นะคะนั่นก็คือ Nokia 7 Plus นั่นเองนะคะต้องบอกว่าตัวเครื่องหรูหรามากเพราะว่าทำออกมา2สีด้วยกันสีขาวทองแล้วก็สีดำทองเดี๋ยวลองจับตัวนี้ก่อนเนาะเป็นสีดำทองเห็นไหมสวยงามมาก
ไม่บาดมือด้วย
ไม่บาดมือนะคะแล้วก็ตัวเครื่องบางมากแต่ว่าใช้งานได้ถึง2วันเลยนะคะ ใช้งานกันแบบยาวๆเลยสเปคเครื่องนี้ทำออกมาได้ดีนะคะใครที่แบบว่าอุ๊ยอยากเห็น Nokia เป็นแบบหน้าจอแบบ 18:9 นี่ไงมาแล้วนะคะหน้าจอ 18:9 แล้วก็ตัวนี้ขนาดหน้าจอนะคะอยู่ที่ 6 นิ้วความละเอียดอยู่ที่ระดับ Full HD Plus นั่นเองสีสันของหน้าจอแบบว่าสดใสมากเวลาจับถือใช้งานคือสีหน้าจอมันดีจริงๆตัวเนี้ย สุดยอดนะคะ
กระจกมันแบบแวววาวใช่ไหม
ใช่กระจกมันวาว
อันนี้เป็น Android One
เป็น Android One ด้วยนะคะตัวนี้นะคะใช้งานกันแบบลื่นๆแน่นอนนะคะแล้วก็เห็นไหมการใช้งานทั่วไปถือว่าลื่นไหลนะคะ CPU ของเครื่องนี้ใช้เป็น Snapdragon 660 นี่ ใช้เป็น Snapdragon 660 นะคะแล้วก็แรมที่ให้มาพร้อมกับเครื่องนี้จะให้แรมมา4 ROM 64 นั่นเองนะคะอ่ะตัวนี้เราดูกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกล้องจากอีกสีหนึ่งดีกว่านะคะตัวนี้เป็นสีขาวทองอย่างที่แอมบอกไปเนาะแล้วก็กล้องของรุ่นนี้กล้องหลังนะคะเป็นกล้องคู่นะคะความละเอียดตัวหนึ่ง12 ล้านพิกเซลอีกตัวหนึ่ง13 ล้านพิกเซลนะคะแล้วก็กล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยเป็นเลนส์ ZEISS นะคะกล้องหน้าความละเอียด16 ล้านพิกเซล ทำให้การถ่ายภาพของเราแบบสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะตัว
บอกมันถ่ายอะไรได้นะไอ้โบตี้โบตี้ใช่ไหม
ใช่เราสามารถถ่ายเป็น multi ได้ก็คือเป็นกล้องคู่ถ่ายหน้าถ่ายหลังพร้อมกันเลยนี่อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเป็นบล็อกเกอร์หรือว่าชอบไลฟ์นะคะอย่างเราเนี่ยเราแบบเป็นพวกเลือกไม่ได้ว่าจะถ่ายกล้องหน้าหรือกล้องหลัง
แวบ ถ่ายทั้งสอง
เอามาทั้งคู่นั่นแหละนะคะเนี่ยเห็นไหมอะอย่างคนที่เป็นแบบบล็อกเกอร์ก็จะประมาณนี้เห็นไหมเราก็จะเห็นจากสองฝั่งนะคะ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยกล้องหน้าเองนะคะก็จะมีแบบพวกเป็นแบบโหมดที่เป็น AI นะคะทำให้เราแบบถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้ดีขึ้นนั่นเองเนาะถ่ายแบบภาพหน้าชัดหลังเบลอสวยมากตัวนี้นะคะ นี่โหมดการใช้งานก็มีให้ลองใช้กัน มีโหมดวิดีโอนะคะ เป็นไงเป็นไง ตัวนี้ต้องบอกว่าสวยมากนะคะแล้วก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคาไหมก็คุ้มค่ามากเพราะว่าราคาที่เปิดตัวออกมาเนี่ยแค่ 13,900 บาทเท่านั้นเองเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆวันนี้นะคะที่แอบพาเพื่อนๆทุกคนมาในงานเปิดตัวโทรศัพท์มือถือของทาง Nokia นะคะต้องบอกว่าโอ้โหกลับมาแบบ3รุ่นจัดเต็มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Nokia 1 นะคะ New Nokia 6 แล้วก็ Nokia 7 Plus นั่นเองนะคะแต่ละรุ่นก็มีสเปคที่แตกต่างกันออกไปนะคะตั้งแต่รุ่นล่างไปจนถึงรุ่นที่แบบว่าราคาเนี่ยไม่ได้สูงมากแต่ว่าให้สเปคที่จัดเต็มเลยทีเดียวนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากดู Review แบบเต็มๆก็ติดตามกันได้เลยที่channel ของเรานะคะอดใจรอกันอีกนิดเดียวรับรองว่าได้ชมแน่นอนนะคะวันนี้แอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมกด Subscribe channel ของเรานะคะสวัสดีค่ะ